นะคะก็ไปเลี้ยงกันนะคะก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเหล่าบรรดา
ครับ
เอฟ ซี ต่างๆนะคะที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทนะคะแล้วก็เขาเนี่ยจะมีการนำเสื้อนะคะก็ไปขายกันคือเสื้อเนี่ยประมาณห้าร้อยตัวเขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าเสื้อห้าร้อยตัวนี้เนี่ยจะหมดอย่างรวดเร็วคือปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยปีนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าร้อยแล้วก็จะมีกระเป๋าที่แฟนคลับเนี่ยนะคะของคุณบอยแล้วก็มากกี้จัดทำขึ้นมานะคะมาจัดจำหน่ายแล้วก็นำเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยคือไปมอบไปทำบุญอ่ะนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทั้งคู่กันค่ะ
ครับ อืม โอ้ห้าร้อยน้อยนะ อ่า ครับ จ้ะ อืมดีจัง ครับ
ว่าอีกทีว่าที่ไหน
ค่ะ
ครับผมก็วันนี้ก็ เชิญชวนชวน
แฟนคลับ
แฟนคลับนะครับ มาร่วมทำบุญด้วยกันครับผมก็พอดีว่าวันเกิดผมกับมากกี้เนี่ยใกล้กันผมเกิดยี่สิบสิงหาครับ
ค่ะ ของพี่ยี่สิบสองสิงหาค่ะก็เลยเอ่อจัดงานแบบนี้เป็นปีที่สองแล้วเนาะ
ครับผม ใช่ครับผมก็หลักๆก็คือเราวันนี้ก็มาขายเสื้อขายเสื้อแล้วก็เอาเงินทุกบาทเลยไม่หักค่าใช้จ่ายก็เอามาทำบุญครับก็จะมีทั้ง
มีกระเป๋าด้วยสิคะ
กระเป๋าด้วยก็มีกระเป๋ากระเป๋านี่เป็นกระเป๋าที่แฟนคลับทำมาครับผมใช่ไหมครับก็ทำขายก็บริจาคเหมือนกันครับผม
แฟนคลับทำมา
วันนี้เตรียมเสื้อมากี่ตัวหมดเร็วมาก
ห้าร้อยเออก็ไม่คิดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้เหมือนกันใช่
ห้าร้อยตัว ใช่เพราะปีที่แล้วเราทำกันแค่สามร้อยตัว
สามร้อยใช่ปีนี้ห้าร้อยที่ทำเผื่อไว้เพราะว่าคือคิดไว้อยู่แล้วว่าอาจจะมีคนที่ไม่ได้มาเนี่ยก็จะแบบว่าให้เดี๋ยวจะมีขายทางออนไลน์ด้วยทำบุญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำเผื่อก็เลยเอามาเผื่อก่อนแต่ปรากฏว่าหมดเร็วมากอะไรเงี้ย
แฟนคลับเราเพิ่มเยอะหรือว่าไงครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่มั่นใจเหมือนกันเหมือนทุกอย่างมันถูกถูกแบบจัดการมาอย่างดีคือมีคนมาเตรียมให้
อ่า ใช่ใช่
คือ
ปีที่แล้วจะแบบผูกแบบว่าผูกผิกหน่อยอะไรเงี้ย
อย่าง ใช่ปีที่แล้วมันจะไม่คิดว่าคนมาเยอะขนาดนี้ด้วยก็เลยมีการแบบเตรียมงาน
ใช่ใช่ใช่
แบบพร้อมหน่อยปีนี้ค่ะ
ก็เลยขายหมดเร็วอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่
ครับผม
เป็นยังไงบ้างแฟนคลับมากันขนาดนี้
ก็ดีดีใจครับผมก็ดีใจที่แบบทุกคนมาร่วมทำบุญกันด้วยก็คือความจริงแล้วเงินที่ได้ทั้งหมดเนี่ยจากการขายเสื้ออีกสักรอบวันนี้ด้วยแล้วก็รอบอีกรอบข้างหน้าที่ขายออนไลน์ด้วยก็คือไม่ก็จะแบ่งแบ่งไปบริจาคในหลายๆที่ด้วยครับบริจาคที่นี่ด้วยบริจาคที่อื่นด้วยเดี๋ยวก็ว่าอีกทีว่าที่ไหนอะไรเงี้ย
ดีใจค่ะ
จะมีหลังจากนี้มีขายออนไลน์อยู่
มีค่ะ
ใช่ครับก็คือขายในอีเมลอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบว่าคนที่ไม่มาไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยครับผมใช่
ใช
ก็คือเราตั้งใจกันทำบุญหลายๆหลายๆมูลนิธิ
่
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับของวันนี้ก็ทำที่นี่แล้วก็ของรอบหน้าเดี๋ยวไปทำที่อื่นต่ออะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ไปทำที่อื่น
เหมือนตลอดทั้งปีเราตั้งใจจะทำบุญคู่กันอย่างนี้เลยเรื่อย
ก็ มันก็คือแบบว่าถ้ามีโอกาสเราก็ก็ก็ทำบุญอะเนาะใช่แล้วก็อันนี้เป็นวันเกิดด้วยก็เป็นโอกาสที่ดีก็ได้ทำบุญด้วยกันด้วย
ใช่ ใช่
เหมือนว่าจะเป็นงานประจำปีของแฟนคลับ เอ็ม บี หรือว่าไงครับ
ไม่จริงๆเราก็อยากจะแบบหากิจกรรมสำหรับแฟนคลับที่แบบว่าขอบคุณเขาที่คอยแบบว่าติดตามผลงานเราคอยแบบมาเชียร์เราตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เออใช่ใช่ ครับผมก็วันนี้ก็ได้ขอบคุณแฟนคลับด้วยแล้วก็เหมือนกับได้บอกบุญด้วยได้ชวนมาทำบุญด้วยกันด้วยก็ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
จริงๆมีกิจกรรมอย่างนี้เยอะนะแบบมากับทำกับแฟน
ไม่มีเลยเนาะเนี่ยมีปีละครั้งเนี่ยแหละครับวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ปีละครั้งเนี่ยแหละ
ตั้งใจคือจะทำทุกปีไปเรื่อยๆหรือว่าไงครับ
ก็ถ้าเกิดจะมีคนมาเนาะแล้วก็ถ้ามีคนอยากทำบุญกับเราเราก็คิดว่าจะทำไปทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ ค่ะ อืม
จะวนไปหลายๆที่หรือว่าไง
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะปีที่แล้วเราไปทำที่เอ่อ
บ้านเด็กตาบอด
โรงเรียนเอ่อ
โรงเรียนสอนคนตาบอด
สอนคนตาบอดอะไรเงี้ยวันนี้ก็ปีนี้มาทำที่นี่บ้างอะไรเงี้ยใช่
เออ
อะไรนะ
มีของขวัญวันเกิดให้ตัวเองหรือยัง
ยังเลยครับรอมากกี้ซื้อให้อยู่นะครับ
โอ้ยยังไม่ถึงวันเกิดไง
ทวงทวงผ่านสื่อเลยนะฮะ
มีเตรียมอะไรบ้างไหม
เรื่องความจริงก็ไม่ได้เฉยๆครับก็คือไม่ได้ไม่ได้วันเกิดของผม ไม่ได้ว่าอยากได้อะไรนะครับเฉยๆ
ยังไม่มีเลยค่ะยังไม่ถึงไงยังไม่ถึงวันเกิดเพราะวันเกิดวันที่ยี่สิบสองก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอวันเกิดดูอีกทีนึงค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์เนาะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แอบลุ้นไหมแอบลุ้นไหมว่าพี่เขาจะแบบมีอะไรเซอร์ไพรส์เราเปล่า
เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงค่ะ
จะมีซื้ออะไรให้ตัวเองอะไรไหม
ไม่นะไม่ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษค่ะแค่ได้ไปกินข้าวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอยากเจอเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนๆ
เออ
ของหนูยี่สิบสามค่ะ
ครับยี่สิบเก้าครับผม <laughs> แก่แล้ว
แก
นะ
เมื่อไหร่มีแฟนนะพี่บอย
ฮะ ยังไม่มีเลยครับผมวันนี้ก็เป็นแฟนคลับก่อนแล้วกันครับตอนนี้
เบื่อเบื่อความเหงาหรือยัง
<laughs> ก็มีก็มีเหงาบ้างนะครับแต่ว่าก็คือช่วงนี้ก็ดูตารางงานแล้วก็ยังก่อนละกันอะไรเงี้ยงานเยอะมากอะไรเงี้ยจริง
พี่บอยหาแฟน
เขาหาเองได้
หรือแนะนำเพื่อนๆให้นะ
นิ่งนางชอบแอบจัดให้
โอ้
<laughs> ยังไม่มีพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไม่ไม่มีอ่ะไปเล่น
เป็นห่วงไหมคะแบบอายุเยอะแล้วยังไม่มีแฟน
ไม่หรอกตอนนี้ทำงานเยอะด้วยถ้ามีแฟนตอนนี้ก็คงแบบว่าไม่มีเวลาให้
อืม
แบบจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยไหม จะมีการจัดวันเกิดไหมคะ
ค่ะ ยังไม่ถึง
ไม่
โอ้ใช่ยัง
เลยเนาะ ถ่ายละครมันเกิดพี่บอยถ่ายละคร
อย่าง อ๋อใช่มันเกิดผมถ่ายละครนะครับของมากกี้ทำอะไรครับวันนั้น ยังไม่รู้เหมือนกันใช่
คุยเลยค่ะ
คือความจริงแล้ว
เดินนะเดินนะ
การจัดงานวันเกิดของพวกเราเองมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากอะไรเงี้ยแค่นัดเจอกินข้าวกันปกติอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคือแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แบบไม่ได้แบบจัดเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยเปล่างานก็คือจัดวันนี้ละมาทำบุญดีกว่า
ค่ะ ไม่ได้แบบปาร์ตี้ อะไรขนาดนั้น กินข้าวอะไรอย่างงี้ง่ายๆมากกว่า
ใช่ใช่
เรียกว่าคู่จิ้นคู่บุญได้ไหมคะทำบุญด้วยจิ้นด้วย
ก็ดีนะครับได้ทำบุญด้วยกัน
ใช่
ฝากถึงแฟนคลับฝากขอบคุณแฟนคลับเลยเนี่ย
ค่ะ
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยแฟนคลับทุกคนนะครับรวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยขอบคุณที่ติดตามผลงานของเราสองคนมาตลอดนะครับก็ถ้ายังไงขอให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆเลยครับผมขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ด้วยครับ
ใช่
แฟนคลับที่อยากได้เสื้ออยากจะร่วมทำบุญกับเรา
ค่ะสำหรับ
ครับก็ฮะ
แฟนคลับ ที่อยากได้เสื้อนะคะเดี๋ยวเราจะมีโพสต์ลงใน Instagram แล้วกันว่า
ใช่ของเราสองคนว่าจะจะติดต่อซื้อที่ไหนรายละเอียดยังไงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวบอกอีกทีนึง
ใช่แล้วเดี๋ยวจะส่งให้
ครับผม
อ่ะสำหรับแฟนคลับคนไหนที่ยังไม่ได้เสื้อ
ครับ
แต่ว่าอยากทำบุญร่วมนะคะสำหรับคุณบอยแล้วก็มากกี้เดี๋ยวเขาจะมีโพสต์ผ่านอินสตาแกรมนะคะแล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อนะคะก็แฟนคลับเขาก็คงติดตามอยู่แล้วนะคะก็น่าจะได้เห็นกัน
จ้ะ ครับ ใช่อยากอุดหนุนกันอยู่แล้วนะครับ
ช่วงนี้เหล่าบรรดาดาราก็ทำบุญเยอะอย่างยาย่าณเดชน์ก็อ่ะทำบุญร่วมกันใช่นะคะก็จะเชิญชวนแฟนคลับผ่านอินสตาแกรมเช่นเดียวกันและ
อืม บ่อยช่วงนี้ นะ ครับ